สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปการนวดแขนแต่ว่าเป็นไตเติลของ คลิปการสอน นวดแก้อาการ ส่วนบนเป็นคอร์ส ออนไลน์ที่เรากำลังจัดทำอยู่และก็ใกล้จะเสร็จในเร็วๆนี้อันนี้ก็เอาไตเติลมาให้ดูก่อนว่าการสอนแก้อาการคอร์สออนไลน์ของเราในสไตล์ของเราเนี่ย จะออกมาในรูปแบบไหนก็คือจะ ให้รู้ถึง แนวกล้ามเนื้อที่จะนวดแนวจุดสัญญาณ แนวจุดสัญญาณ ประสานกับ แนวเส้นประธาน10นั่นเองในส่วน บนก็คือหลังคอบ่าไหล่ขึ้นมาตั้งแต่หลังล่างขึ้นมาจรด ศีรษะเลย ก็เป็นคอร์สออนไลน์ที่ ใช้แก้อาการต่างๆอย่างที่ได้เกริ่นไปแล้วในส่วนหนึ่งนั่นเองอันนี้ก็เป็นไตเติล เราก็จะวาดภาพให้เห็นภาพได้ชัดเจน แบบนี้เลยในการนวด ทุกโรคแต่จะเป็น7โรคที่ได้เกริ่นไป ในโพสต์นั่นเองใครที่ไม่ทันก็สามารถติดตามใครที่ อยากจะเรียน คอร์สนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพราะว่าจะเป็นเรียนในกลุ่มเฟซ ปิดกลุ่มปิดนั่นเอง ก็เราก็จะนำรายได้ในส่วนนี้มาพัฒนาช่องหรือว่ามาซื้ออุปกรณ์ที่จะ ถ่ายทำเพราะว่าหลายหลายท่านถามมาว่าไม่ได้ซูมจุดที่ถ่ายให้ชัดเจนหรือว่า เห็นมุมภาพไม่ชัดเจนเราก็จะ นำเงิน รายได้เนี่ยมาซื้ออุปกรณ์เพิ่มนั่นเองก็ขอบคุณทุกคนที่ทั้งติดตามช่อง YouTube ของเราแล้วก็สนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆหรือ กดปุ่ม Super Thanks สมัครสมาชิกหรืออะไรต่างๆแค่เข้ามาชมคลิปของเราแล้วนำไปปรับใช้เราก็ดีใจแล้วด้วยความยินดีเป็นอย่างมากนั่นเอง อย่างไรก็ดี ในคลิปนี้ก็ จะให้เห็นในการนวดแขน เป็นนวดไทยแล้วก็รีดเส้นตามแนวเลยในท่านอนคว่ำ ก็จะค่อยๆรีดค่อยๆนวดสเต็ปสไตล์การ นวดแก้อาการแต่ว่าผสมผสานกับการ นวด oil ที่ ดูท่าที่ธรรมดาแต่ว่าการ หรือว่าจุดปวดของลูกค้าหรือผู้ที่ถูกนวดนั้นจะ คลายได้ดีแล้วก็ได้เร็ว นั่นเอง สเต็ปการนวดก็จะเป็น ลักษณะนี้ ตามแนวกล้ามเนื้อแล้วก็ตามแนวจุดสัญญาณ จะเห็นได้ชัดเจน ก็จะช้าๆเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นที่เรากำลังหัดเรียนรู้หรือว่ากำลังฝึกฝนอยู่ ถ้าได้รับชมคลิปของเราหรือว่าได้เรียนรู้จากหลายๆคลิปในช่องของเราแล้ว ก็ให้สังเกตว่าการใส่ใจในการนวดช้า เก็บทุกรายละเอียดของลูกค้าทุกความรู้สึก มันได้ฟีลแล้วก็ ความรู้สึกดีมากๆเลย พอนวดฝ่ามือฝ่ามือก็สำคัญ ฝ่ามือก็มีแนวการนวด แล้วก็ จุดสัญญาณที่ต้องกดนั่นเอง นี่ก็จะไล่น้ำหนักลงเต็มที่ มือหนึ่งก็นวด มือหนึ่งก็ ถือกล้องแล้วก็ขยับกล้อง บางทีก็ เหมือนจะไม่ค่อยชัดเจน แต่น้ำหนักเราลงให้เต็มที่เรื่อยๆได้เลย เรียบร้อย แล้วก็กดซับน้ำมัน อันนี้เป็นไตเติ้ลหรือว่า teaser ของ ลักษณะการนวดหรือว่า คอร์สออนไลน์ของเราจะออกมาเป็นสไตล์นี้มุมภาพจะชัดเจนขึ้น แล้วก็กดนวดไล่ เพื่อคลาย ทุกๆครั้งที่เรานวดให้ลูกค้า เราก็จะถามถึง จุดนวด จุดปวดว่ากดแล้วปวดไปทางไหน ปวดไปด้านไหนนั่นเอง เราจะค่อยๆไล่ ก็ถ้าใครที่ ชื่นชอบหรือว่าติดตามที่จะลงคอร์สออนไลน์ของเราในอนาคตอันใกล้นี้ก็สามารถคอมเมนต์ ทิ้งไว้ได้ ยังไงหรือไม่ก็แอดไลน์เข้ามา สอบถามได้ในท้ายคลิปนั่นเอง เราก็จะขึ้น ไลน์ให้สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่ นำมาโปรโมทหรือว่าเป็น teaser ของ คอร์สนวด สอนแก้อาการสไตล์ One Day Story ของเรานั่นเอง ยังไงก็จะให้รับชมกันไปเรื่อยๆ แบบ สบายๆ คลาสสิกคลาสสิกเลย